ดูดิ กินข้าวกะเพราหมูสับ อร่อยบ่ พ่อกินนำดิ พ่อกินนำ เร็วลูก พ่อกินด้วยเร็ว กินด้วยเร็ว ให้กินอยู่วะเนี่ย ฮะ ให้กินอยู่วะ ขยับมาเนี่ยลงมา เดี๋ยวมันจะไปโดนไอ้หมู อร่อยจังเลย อร่อย อร่อยจังเลย กินทุกอย่าง <laughs> ดีกินแค่ข้าว อย่ากินหมูเด้อลูกเด้อ หมูกินไม่ได้เด้อ